ดาดาเด ดาดาเด ดาดาดา ดาดาเด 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 ดาดาดาเด ดาดาเด ดาดาเด อ่า สืบเนื่องจากเมื่อวานที่เล่นไปนะครับเพลง Happy Birthday พอดีมีคนถามมาหลายคนนะครับก็เลยทำคลิปสอนเอาซะเลย ว่า Happy Birthday เนี่ย มันเล่นแบบไหนได้บ้าง ถ้าเราเล่นธรรมดาใช่ไหม ดาดาดา ดาดาดา ดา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  Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อันนี้คือเวอร์ชัน original ทั่วไป แต่ถ้าเราเพิ่มคอร์ดเข้าไปล่ะเราจะเพิ่มคอร์ดอะไรไปได้บ้าง อ่าคอร์ดแรกที่เราจับเลยก็คือคอร์ด G ธรรมดา แต่อาจจะจับเป็น G หก เก้า รูปร่างแปลกประหลาดไปนิดนึง ก็ลองดูนิ้วตามนะครับ นิ้วโป้งสายหกช่องสามตัว G นิ้วกลางตัว D สายห้านิ้วกลางทาบสองเส้น ตัว G สายสี่ นิ้วชี้ตัว B สายสามนิ้วนางตัว E สายสองแล้วก็ สายหนึ่งตัว A อ่าเราก็เล่นเลย Happy birthday to ดี เซเว่น U อ่าต่อมาก็ Happy birthday to you คอร์ด G major เซเว่น ท่อนต่อไปเนี่ยเราเปลี่ยนได้ Happy birthday อ่า G ธรรมดา G เซเว่น หรือจะ Happy birthday ก็ได้ ตรง G เราไม่เล่นเริ่ม D minor เลย ทู ไฟว์ Happy birthday แล้วก็ Happy birthday C C sharp D day ท่อนสอง Happy birthday G ทับ B Day B flat diminished to A minor แล้วก็ ดี เซเว่น U ประกอบกันเป็นแบบนี้ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you หรือ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่า ดี เซเว่น ตรงนี้หรือ ดี เซเว่น ตรงนี้ก็ได้ ดี เซเว่น ตรงนี้เราก็จับ rootless อ่าโน้ตต่ำสุดเป็นตัว F sharp แทน มีอะไรบ้าง F sharp สาย ห้า สาย สี่ ตัว C ตัว flat เซเว่น นิ้วกลางตัว ไนน์ เป็นตัว E ส่วนนิ้วก้อยตัว A เราก็ทาบไปข้างล่างอีก อ่า รูทไปอยู่ข้างล่าง อันนี้ก็เป็นคอร์ด D ได้เหมือนกัน ดี เซเว่น ดี ไนน์ โอเค มาลองดูรวมๆกันอีกรอบ Happy birthday to you อ่า เพิ่มลูกเล่นตรงนี้ก็ได้ เพิ่มลูกเล่นเข้าไป Happy birthday to you อ่า ก็คือเปลี่ยนจาก เปลี่ยนเป็นคอร์ด D ทับ F sharp อ่า F sharp เป็นตัวต่ำสุดข้างล่างก็เล่นคอร์ด ดี เซเว่น เข้าไป Happy birthday to you Happy birthday ถอยหลัง Day to you ก็เพิ่มขึ้นมาอีก เออ Happy birthday to ดี เซเว่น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  ทับ C เบสถอยหลัง แล้วก็ G ทับ B A minor G แบบนี้ก็ได้ ได้หลายแบบเหลือเกิน Happy birthday to you Happy birthday to you เห็นไหม ต่อมาเราก็เข้าแบบเดิมเลย ว่าเราอยากจะได้แบบไหน Happy birthday Happy birthday ก็ได้ หรือเราจะเล่นเบสถอยหลัง Happy birthday อ่า เป็น G ทับ F แล้วก็ Happy birthday E minor Day เป็น E flat หรือคอร์ดนี้ดูง่ายๆคือคอร์ด C minor หก ถ้าเป็นแบบเดิมก็จะเป็น da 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 หรือ da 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 แล้วก็ C minor แต่ถ้าเราอยากเล่นเบสถอยหลังเราก็ arranging ใหม่ Happy birthday G แล้วก็ G ทับ F Day Happy birthday ถ้าเป็นท่อนสุดท้ายก็ Happy birthday to you อ่าถ้าเป็นท่อนสุดท้าย คอร์ดนี้เราก็เล่นอย่างละครึ่งห้องแทน ถ้าเป็นรอบแรกเราจะลากเสียงแล้วก็เล่นอย่างละอย่างละห้อง Happy birthday to you เพื่อต่อท่อนต่อไป แต่ถ้าเป็นท่อนจบก็ Happy birthday to you เมื่อเอาทั้งหมดมาประกอบกันจะเป็น Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you ถอยหลังมั่ง ดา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 เด เด อ่า ดาดาดา ดาดาดา